เดี๋ยวเรามาดูก้านสูบของมอเตอร์ไซค์สองจังหวะนะครับ ที่เรียกว่าหลวมนั้นมันหลวมยังไงแล้วตรงไหนมันสึกนะครับ เพราะว่ามีบางท่านถามผมมานะครับ นี่ก้านผมได้อัดออกแล้วนะครับ มันจะโยกได้อย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันประกอบอยู่ในข้อตัวนี้ มันจะโยกได้ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันสึกตรงไหนนะครับ นี่นะครับ แผ่นชิมมันก็สึกนะครับ มันหมุนแล้วก็เสียดสีกันกับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้มันก็เลยเกิดการสึกหรอ นะครับ แล้วก็ มาดูที่ก้านนะครับ ที่พูดว่าก้านหลวมต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบางท่านถามว่าเอ้าก้านมันก็ยังหมุนได้อยู่ มันเป็นยังไงก้านมันไม่ได้เสียนะครับ ตรงจุดนี้ก็เคยมีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ถามมานะครับ ก็นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ก้านมันหลวมยังไง แล้วถ้าก้านใหม่ๆมันเป็นแบบไหนก็มาติดตามดูกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ วันนี้นะครับก็มีงานที่ผมจะต้องเปลี่ยนก้านสูบของสองจังหวะนะครับ นี่เป็นก้านสูบของ สอง เอ็น สี่ นะครับ เป็น Yamaha ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็น สี่ นะครับ แล้วผมก็ได้อัดก้านออกแล้วนะครับ ก็มีคำถามถามกันมามากนะครับ เรื่องก้านก้านหลวมดูยังไงวิธีเช็คเช็คยังไงนะครับ ก็ อันดับแรกก็ต้องจับโยกอยู่นะครับ ถ้ามันประกอบอยู่ แล้วถ้าเราจับแล้วมันมันจับโยกซ้ายโยกขวาอย่างนี้นะครับ มันโยกได้เยอะนะครับ มันก็ถือว่ามันก็หลวมแล้วนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วนะครับ มันจะโยกไม่ได้นะครับ มันจะโยกก้านไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยก้านมันจะโยกไปไม่ได้ นะครับ แล้วเราก็ อัดมันออกมานะครับ เราก็จะเช็คดูนะครับ ชิมตัวนี้นะครับ ที่มันรองกันก้านตัวนี้มาสีกับข้อเหวี่ยงนะครับ เราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับ แล้วเวลาก้านมาสึกมันเป็นยังไงนะครับ ก็มาติดตามดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูของที่มันสึกหรอก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูของใหม่ที่จะเปลี่ยนใส่ไปนะครับ นี่นะครับ มองเห็นไหมครับ นี่นี่เห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ขอบขอบนะครับ ขอบขอบตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีรอยสึกเห็นนะครับ แล้วตรงกลางมันจะมองเห็นร่องรอยที่ มัน ไม่มีการสึกหรอนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ คือคล้ายๆกับว่า มันสึกแต่ปลายๆสองข้างนี้นะครับ แล้วตรงกลางไม่สึกมันก็เลยทำให้ มันสามารถนะครับเนี่ยเห็นนะครับเนี่ยมันก็เลยสาเวลาเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ย มันสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ แล้ว ที่ ลูกปืนนี่ก็เหมือนกันนะครับ ที่ลูกปืนนี้ ก็ที่ตัวลังนี่นะครับ ก็จะสึกข้างๆก็จะสึกเหมือนกันนะครับ ที่สลักนะครับ นอกจากว่าบางคันเป็นมากๆ มันก็จะสึกนะครับนี่ อย่างเงี้ย สลักยังสึกไม่มากก็สึกที่ลูกปืนก่อน ถ้าเกิดว่าสลักมากสึกมากจนก่อนนั้นเสียงมันจะดังมาก แล้วข้อเหวี่ยงมันก็จะหมุนฝืดเลยนะครับ อันนั้นจะขี่ไม่ได้ แต่สภาพอย่างเงี้ยขี่ได้อยู่แต่มีเสียงดังอยู่นะครับ ก็ดังไม่เยอะดังกกกกกกแต่ถ้าเกิดว่ามันแตกเลยจะดังกักกักกักเลยนะครับ ดังแบบเสียงแบบเหมือนเหล็กตีกันเลย แต่อย่างเงี้ยมันเหมือนเสียง ออกทุ้มๆหน่อยนะครับ ผมก็อธิบายยากนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับก้าน ใหม่เลยนะครับนี่ก้านใหม่เป็นก้านแท้เลยนะครับ นี่หาเบิกยากแล้วนะครับ ตัวนี้ทางเจ้าของรถนะครับ หาเบิกมาให้นะครับ เพราะว่าลำพังตัวผมเองไม่กล้าซื้อนะครับจำดูร่องรอยนะครับ เห็นไหมครับนี่ ตรงกลางนะครับ ไม่สึกสึกแต่ข้างๆนะครับ แล้วมาดูของใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ของใหม่ไม่มีรอยสึกหรอนะครับ มันก็จะต้องเรียบ นะครับ เรียบไปหมดเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ เรียบไปหมดเลย นะครับ แล้ว ก็ มาดูที่ลูกปืนนะครับ นี่ลูกปืน มีรอยสึกหรอนะครับ ด้านนี้นะครับ ที่มัน กิ้งหมุนอยู่ที่รอบก้านนะครับ ก็มีสึกนะครับ เดี๋ยวมาดูของใหม่นะครับ อ่า นี่ของใหม่เห็นไหมครับ ของใหม่ของแท้จะ หรือว่าของเทียมของอะไรก็จะเป็นสีน้ำตาล สีแดงๆอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นสีขาวๆก็แล้วแต่นะครับ มันก็แล้วแต่ผลิตมานะครับ อันนี้เป็นของแท้ก็ จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะผ่านการใช้งานไปแล้วมันก็จะขาวแบบนี้นะครับ ทำให้เราแยกแยะได้ว่า มันสึกหรอไปแล้วนะครับ ก็ดูประมาณนี้แล้วก็ดูที่สลักนะครับ สลักถ้าเกิดว่า เป็น ของใหม่นะครับ นี่ก็จะเรียบนะครับ ไม่มีรอยสึกหรออะไรนะครับ แล้วก็ แผ่นชิมนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แผ่นชิมเนี่ยจะเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าสึกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วที่ลูกปืนถ้าเกิดว่าของเทียมบางรุ่นมันเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ เวลาสึกมันก็จะเป็นสีแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดู ก้านสูบรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะนะครับว่า มันหลวมยังไงนะครับ แล้วมันหลวมตรงไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงปลายเนี่ยนะครับ ตรงปลายก้านเนี่ยมันหลวมมันก็โยกได้ทำให้เกิดเสียงดัง แต่ถ้าเกิดว่า ก้านไม่หลวม มันก็จะแน่นนะครับ ก็ไม่เกิดเสียงดังนะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับ มาดู สลักใหม่ก้านใหม่แล้วก็ ลูกปืนใหม่นะครับ ว่ามันจะ แน่นขนาดไหนนะครับ เพราะว่าจะได้หายข้องใจไปนะครับ มันต้องมีหลักฐานให้ ดูชัดๆนะครับ บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนใหม่นะครับ ก้านใหม่นะครับ สลักใหม่นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะแน่นนะครับ มันจะแน่นเห็นไหมครับ มันโยกไม่ได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย มันโยกไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เป็นของที่ใช้งานแล้วนะครับ นี่เห็นนะครับ จะโยกนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะโยกได้เลยนี่เห็นนะครับ ปลายจะโยกได้เลยอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ มันจะทำให้เกิดเสียงดังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การถอดเปลี่ยนก้านสูบนะครับ ผมขอแนะนำนะครับว่าก็ให้ผู้ชำนาญงานในการ เปลี่ยนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ชำนาญนะครับ แล้วไม่มีประสบการณ์นะครับ ผมแนะนำให้จ้างเขาทำนะครับ อย่าเพิ่งทำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาแล้วนะครับ อะไรที่เราซื้อมานะครับ หรืออะไรบางตัวที่มันหายาก มันก็จะเกิดการเสียหายด้วยได้นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ว่ามีปัญหาเรื่องก้านหลวมดูยังไงเมื่อรู้แล้วนะครับ แล้วถ้าให้ดีถ้าไม่ใช่ช่างผู้ชำนาญงานในด้านการอัดก้านสูบหรือไม่มีประสบการณ์ก็อย่าทำเองนะครับ จ้างเขาดีกว่าจะ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เพราะว่าบางคนกว่าจะอัดมาได้นั้นก็ต้องผ่านการเสียหายมาเยอะแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ